วันหนึ่ง อดัมตัดสินใจที่จะเข้าร่วมเล่นเกมในรายการทีวีชื่อดัง โดยเขาจะต้องไขปริศนาเชิงตรรกะ และปริศนานักสืบเพื่อชิงเงินรางวัล1 ล้านดอลลาร์ แต่เขาไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะทำให้เขาต้องพบเจอกับอะไรบ้าง เมื่อเขาไปถึงที่กองถ่าย ทีมงานก็ได้นำผ้ามาผูกตาเขาไว้ และจากนั้นอดัมก็ถูกนำตัวไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง และถูกทิ้งไว้ตามลำพัง หลังจากรออยู่ในความเงียบสักครู่ เขาก็ดึงผ้าปิดตาออก และพบว่าตัวเองอยู่ในห้องใหญ่ๆห้องหนึ่งที่ไม่มีอะไรเลย นอกจากประตู4 บาน เขารู้สึกว่ามันไม่ชอบมาพากล แต่เขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร และทันใดนั้นเอง เพดานห้องก็เริ่มถล่มลงมา เขาจำเป็นต้องออกไปจากห้องนี้ให้เร็วที่สุด และเมื่อพิจารณาที่ประตูแต่ละบานดีๆแล้วอาฮ่าพวกมันมีโน้ตเขียนบรรยายเอาไว้ว่า คุณจะได้เจอกับอะไรข้างในนั้น บานแรกคือทะเลสาบที่เต็มไปด้วยฝูงปลาปิรันย่า บานที่2เขาจะต้องเจอกับหิมะถล่มในทันทีที่ก้าวเท้าเข้าไปข้างใน บานที่3มีสายไฟฟ้าแรงสูงแขวนอยู่เหนือพื้นที่มีน้ำขัง บานที่4คือห้องชั้นที่15ที่มีแค่หน้าต่าง1บาน อดัมรู้ว่าเขาจะต้องตัดสินใจให้เร็วที่สุด เขาจึงเลือกเปิดประตูบานหนึ่งและกระโดดเข้าไปข้างในก่อนที่เพดานจะถล่มลงมาใส่เขา และโชคดีที่มันเป็นห้องที่ปลอดภัย คุณคิดว่าเขาเลือกห้องไหน ชายคนนี้เลือกห้องที่3เพราะสายไฟมันไม่ได้แตะลงที่พื้นที่มีน้ำขัง และมันก็ยังมีเนื้อที่ระหว่างสายไฟกับพื้นอยู่ ซึ่งหมายความว่ามันจะปลอดภัย หากเดินลอดใต้สายไฟไป แล้วอดัมก็ไปถึงห้องถัดไป และมองเห็นโน้ตที่มีภารกิจเขียนไว้ว่า มีเหรียญถูกใส่เข้าไปในขวดแก้วเปล่า และจากนั้นก็ถูกปิดไว้ด้วยจุกไม้ก๊อก คุณจะสามารถนำเหรียญนั้นออกมาจากขวดได้อย่างไร โดยไม่ทำให้ขวดแตกหรือดึงจุกไม้ก๊อกออกมา อดัมใช้เวลาไม่นานก็รู้วิธีนำเหรียญนั้นออกมาได้ คุณคิดว่าเขาทำอย่างไร เขาดันจุกไม้ก๊อกเข้าไปในขวด และเขย่าเอาเหรียญออกมา ภารกิจถัดไปของเขาคือการหาตัวอาชญากร มีหญิงชราหนึ่งกำลังเดินอยู่ในสวนสาธารณะ เธอถูกคนร้ายกระชากกระเป๋าถือและวิ่งหนีไป หญิงคนนี้บอกกับตำรวจว่าคนร้ายสวมเสื้อโค้ทสวมหมวกและสวมแว่นตาด้วย ตำรวจจึงวิ่งตามไปยังทิศทางที่คนร้ายวิ่งไปตามที่หญิงชราบอก ไม่ไกลกันนัก พวกเขาก็เห็นหมวก เสื้อโค้ทและแว่นตากองอยู่บนพื้น พวกเขารู้ว่าคนร้ายจะต้องเข้ามาซ่อนตัวอยู่ในคาเฟ่ใกล้ๆนี้แน่ อดัมมีรูปถ่ายของชายทั้งหมด 4 คน ที่เป็นลูกค้าในคาเฟ่ เขาจะต้องหาคำตอบให้ได้ว่า ใครกันที่เป็นคนกระชากกระเป๋าของหญิงชราไป จากนั้นเขาก็ชี้ไปที่ชายคนหนึ่ง และชายคนนั้นก็คือผู้ร้ายตัวจริง ใครกันที่เป็นคนร้าย คนร้ายไม่น่าจะเป็นคนที่สวมหมวกหรือสวมเสื้อโค้ทและเขาก็ถอดแว่นทิ้งไปแล้วด้วย ดังนั้นคนที่ตำรวจกำลังต้องการตัวอยู่คือชายคนที่อยู่ทางขวา และเขาก็มีรอยแผลเล็กๆเหนือริมฝีปาก ซึ่งอาจเกิดจากการรีบดึงหนวดปลอมออกอย่างเร่งรีบ ปริศนาถูกไขคำตอบแล้ว และอดัมสามารถไปต่อได้ ไม่ช้าเขาก็ต้องรับบทนักสืบอีกครั้ง จิตรกรชื่อดังคนหนึ่งกำลังจะวาดภาพของเขาเสร็จ แต่แล้วก็มีเหตุด่วนให้เขาจำเป็นต้องเดินทางไปยังฝรั่งเศส และจะต้องอยู่ในปารีสนาน1 สัปดาห์ และเมื่อเขากลับมา เขาก็พบว่าภาพวาดของเขาถูกทำให้เสียหาย มีใครบางคนสาดสีเพ้นท์สีดำลงไปบนภาพจนทั่ว และคาดว่ามันเพิ่งจะเกิดขึ้นสดๆร้อนๆ เพราะสีเพ้นท์นั้นยังไม่ทันแห้งเลย จิตรกรโกรธมาก เขาเรียกตัวคนทำความสะอาด คนสวน และช่างซ่อมบำรุงเข้ามาถามคำถาม โดยถามพวกเขาว่า มีใครบางคนทำภาพของฉันเสียหายในขณะที่ฉันไม่อยู่ พวกคุณรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างไหม ผมไม่เคยเข้าไปในห้องสตูดิโอโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากคุณเลย คนทำความสะอาดตอบ ช่างซ่อมบำรุงกล่าวว่า เราไม่ได้ใช้สีเพ้นท์สีดำในการซ่อมแซมบ้านนี้เลย และผมไม่รู้ว่าใครจะทำแบบนั้นได้ ส่วนชาวสวนตอบอย่างโมโหว่า ผมทำงานให้คุณมา 15 ปีแล้ว คุณคิดว่าผมจะทำแบบนั้นกับคุณงั้นเหรอ ทุกคนล้วนดูจริงใจ แล้วถ้าอย่างนั้นใครกันที่ทำลายภาพวาดนี้ ด้วยความที่เป็นคนฉลาด อดัมจึงตอบได้ทันทีว่าคนทำคือช่างซ่อมบำรุง เนื่องจากจิตรกรไม่ได้ระบุเลยว่าภาพวาดถูกทำให้เสียหายแบบไหน และในเมื่อตอบถูก อดัมจึงได้ไปต่อ เขาเข้าไปในห้องโถงเล็กๆ และพบน้ำส้มแก้วหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะ มันดูเหมือนจะมีอยู่ครึ่งแก้ว แต่อดัมจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าปริมาณของมันมีครึ่งแก้วจริงหรือไม่ เขาจะวัดได้อย่างไรโดยไม่ต้องใช้เครื่องวัด หรือเทน้ำส้มออกจากแก้วเลย อดัมค่อยๆตะแคงแก้วจนน้ำส้มไหลไปแตะที่ขอบแก้ว ที่มุมด้านล่างมันยังไม่เห็นก้นแก้วโผล่พ้นออกมา ดังนั้นจึงหมายความว่าน้ำในแก้วนั้นมีมากกว่าครึ่ง แต่ถ้ามีบางส่วนของก้นแก้วโผล่ขึ้นมา นั่นหมายถึงน้ำในแก้วนั้นมีปริมาณน้อยกว่าครึ่งแก้วนั่นเอง และนี่คือปริศนาข้อต่อไปที่อดัมต้องหาคำตอบ ชายคนหนึ่งกำลังครุ่นคิดว่าทำไมตัวเขาถึงแก่เร็วเช่นนี้ เขาบอกว่าเมื่อวานซืนฉันเพิ่งอายุ 34 ปีอยู่แท้ๆ แต่พอปีหน้าฉันก็จะ 37 ปีแล้ว เขาไม่ได้นับอายุตัวเองผิดแต่อย่างใด คุณพอเดาได้ไหมว่าวันเกิดของเขาคือวันที่เท่าไหร่ อดัมใช้เวลาอยู่ 20 นาทีเพื่อหาคำตอบนี้ แล้วเขาก็ทำสำเร็จจนได้ คุณคิดว่าคำตอบของเขาคืออะไร ชายผู้นี้เกิดวันที่ 31 ธันวาคม และเขาคิดเรื่องนี้ในวันที่ 1 มกราคม ดังนั้น 1 วันก่อนวันเกิดของเขา เขายังมีอายุ 34 ปีอยู่ และวันถัดมาเขาจึงอายุครบ 35 ปี และปีใหม่ก็เริ่มขึ้นในอีกวันถัดมา เขาจึงอายุย่างเข้า 36 ปี ดังนั้นเขาจึงจะย่างเข้าอายุ 37 ปีในปีถัดไป ปริศนาถูกไขคำตอบได้แล้ว อดัมจึงได้สิทธิ์ไปต่อในห้องถัดไป ที่กลางห้องมีจอทีวีขนาดใหญ่ แล้วทันใดนั้นมันก็เปิดขึ้น อดัมเห็นผู้หญิงสองคนกำลังเดินลงไปในห้องใต้ดินที่มืดสนิท อย่าลงไปนะ เขากระซิบขึ้น นั่นมันเหมือนตอนต้นของหนังสยองขวัญเลย ไม่ทันขาดคำ ประตูที่อยู่ด้านหลังผู้หญิงสองคนนั้นก็ปิดกระแทกลง อดัมสะดุ้งจนตัวลอยจากเก้าอี้ ส่วนสาวๆก็กรีดร้องออกมา และเพราะไฟฟ้าดับ เธอคนหนึ่งจึงเปิดไฟฉายจากมือถือขึ้น จากนั้นพวกเธอก็มองเห็นประตู3บานตรงหน้า ในบานแรกมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลัง ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ อดัมได้ยินเสียงคนหนึ่งกระซิบถามด้วยเสียงสั่นเทา และกลายเป็นว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังประตูบานที่หนึ่งคือโอ้ไม่นะ มันคือเหล่าซอมบี้ที่กำลังหิวกระหาย ส่วนบานที่สองมีกองไฟกองใหญ่ลุกไหม้อยู่ และถ้าสาวๆเปิดประตูบานที่3พวกเธอก็จะเจอกับสายไฟเปลือยห้อยอยู่ระโยงระยาง หลังจากนั้นก็มีเสียงดังขึ้นบอกกับอดัมว่า คุณจะต้องเลือกประตูบานหนึ่งเพื่อให้พวกเธอเข้าไป และถ้าคุณพลาดพวกเธอก็จะไม่รอดแน่ ช่างเป็นอะไรที่กดดันเสียจริงๆ แต่โชคดีที่อดัมฉลาดพอที่จะช่วยสาวๆสองคนนี้ คุณคิดว่าเขาเลือกประตูบานไหน คำตอบคือบานที่3เพราะไฟฟ้าดับ ดังนั้นสายไฟจึงไม่สามารถทำอันตรายอะไรได้ ปริศนาต่อไปที่อดัมต้องหาคำตอบเป็นปริศนาเชิงตรรกะ พ่อมดตนหนึ่งได้ให้นักโทษของตนเลือกหนึ่งในประตู2บาน และหนึ่งในสองประตูนั้นมีมังกรที่โหดร้ายอาศัยอยู่ ส่วนอีกบานเป็นหีบสมบัติที่เต็มไปด้วยทองคำ หากเลือกได้ถูกต้องคุณก็จะกลายเป็นเศรษฐี และสามารถหนีออกไปจากปราสาทนี้ได้ แต่หากเลือกผิดคุณจะไม่รอดชีวิตแน่ ที่ประตูทั้งสองบานมีป้ายติดอยู่ ซึ่งมีประตูบานหนึ่งเขียนคำโกหก ส่วนอีกบานบอกความจริง โดยที่ประตูบานแรกมันมีคำใบ้เขียนไว้ว่า สมบัติอยู่ที่นี่ ส่วนมังกรอยู่ในห้องถัดไป และประตูบานที่สองเขียนว่า ทั้งสมบัติและมังกรไม่ได้อยู่ในห้องเดียวกัน คุณคิดว่าทองคำอยู่ในห้องไหน หีบสมบัติทองคำอยู่ในห้องที่สองข้อความของประตูบานที่สองนั้นเป็นความจริง ซึ่งหมายความว่าห้องแรกเป็นคำตอบที่ผิด อดัมรู้ดีว่าต้องไปต่อ แต่เขาไม่รู้ว่าจะต้องเดินไปทางไหนดี และในห้องนั้นเขาพบประตู4บานอยู่ที่ผนังทั้ง4ด้าน เขามองไปรอบๆ และสังเกตเห็นกระดาษโน้ตใบหนึ่งที่มุมห้อง เขาหยิบขึ้นมาและเห็นข้อความแปลกๆ หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดแอปแอปหนึ่ง และสามารถออกไปจากห้องได้อย่างถูกต้อง คุณคิดว่าข้อความนั้นหมายถึงอะไร และเขาเปิดแอปพลิเคชันอะไรขึ้นมา อดัมกลับด้านกระดาษและมันอ่านได้ว่าทิศใต้ ดังนั้นเขาจึงเปิดแอปเข็มทิศขึ้นมาในโทรศัพท์ จึงได้คำตอบว่าประตูบานไหนที่อยู่ทางทิศใต้ ตอนนี้เขาพบว่าตัวเองได้มาถึงด่านสุดท้ายแล้ว และมันก็เป็นปริศนานักสืบอีกเช่นเคย รูทกำลังย้ายบ้าน และขณะที่เธอมัวยุ่งอยู่กับกล่องข้าวของอยู่ ก็มีคนมาขโมยแล็ปท็อปของเธอไป เธอจึงรีบไปหาเพื่อนบ้าน เผื่อว่าบางทีพวกเขาจะเห็นอะไรบ้าง อีริกบอกเธอว่าเขาอยู่ในบ้านทั้งวัน เนื่องจากมีไข้สูง เอมม่าบอกว่าเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีเพื่อนบ้านใหม่ย้ายเข้ามา และโจนาธานอธิบายว่าเขาเพิ่งกลับมาจากที่ทำงาน ใครกันขโมยแล็ปท็อปของรูทไป ด้วยความเป็นคนช่างสังเกตของอดัม เขาจึงเห็นได้ทันทีว่ารถของโจนาธานถูกปกคลุมไปด้วยหิมะหนาเตอะ ดังนั้นชายคนนี้จึงโกหก เพราะเขาไม่ได้เพิ่งกลับมาจากที่ทำงาน ในที่สุดอดัมก็ได้กลับมาสู่ห้องโถงหลัก เขาไขปริศนาผ่านทุกภารกิจได้ทั้งหมด ฉันเดาได้เลยว่าเขากำลังจะได้เป็นเศรษฐีแน่ๆ และคนที่กำลังรอเขาอยู่ก็คือเจ้าหน้าที่ศุลกากรนั่นเอง